นบซิตี้เกมเมอร์ขอเสนอช่วงเกมเก่าเล่าใหม่กับเกมณ นีโอไดอินดัสทรีแห่งนี้ พวกเราได้ประสบความสำเร็จในการสร้างเครือข่ายทั่วโลก ซึ่งประกอบไปด้วย หกสิบสี่ ดาวเทียมด้วยกัน โปรเจกต์นี้มีชื่อว่า Starline Network และนี่คืออนุสาวรีย์แห่งความสำเร็จ <laughs> งั้นเหรอ Starline จะรวมตัวกันกับโลกใบนี้ แต่ฉันไม่คิดอย่างนั้นหรอกนะ Starline Network เป็นเพียงเบื้องหน้าของแผนการส่งดาวเทียมระเบิดนิวเคลียร์ไปบนอวกาศ วี เอส เอส อี ได้ส่งตัวสองเอเจนต์เพื่อปกป้องไม่ให้เกิดการก่อวินาศกรรม คริส มาติน โรเบิร์ต แบทเทอร์
มีข่าวบางอย่างจะมาบอก
คริสตี้ ไรแอน
เขายังมีชีวิตอยู่
กูยังไม่ตายเว้ย
ไวด็อก อีกแล้วเหรอเนี่ย ทุกอย่างเตรียมพร้อมเรียบร้อย ความฝันของฉันกำลังจะเป็นจริง เออร์เนสเตอร์ เดียส Time Crisis สอง ดับเบิ้ลหลังชนฝากู้นิวเคลียร์
โปรเจกต์ของคุณมันจะต้องถูกมอดไหม้ พวกเขากำลังจะมาที่นี่แล้ว
Time Crisis two.
สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ วันนี้ท่านก็กลับมาอยู่กับรายการ NOPCITY Arcade Gaming วันนี้เรามาอยู่กับเกม Time Crisis ภาคที่สองกันนะครับ หลังจากที่หายกันไปนานนะครับ จากภาคที่หนึ่งวันนี้ได้มาเล่นภาคที่สองแล้วฮ่ายืดเยื้อเป็นเวลานานมากครับ Story Mode ไปเลยนะครับ ซึ่งเวอร์ชันที่ผมเล่นอยู่นี้เป็นเวอร์ชั่นของ พี เอส สอง นะครับ รีเมคเมื่อปี สองพันหนึ่ง นะครับ ซึ่งตัวเกมเวอร์ชัน Arcade นั้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับ เก่ามากๆนะครับ ภาพก็จะรีเมคทำให้ดูเอฟเฟกต์กราฟิกเนี่ย สวยประมาณเท่าเกม Vampire Knight นะครับ ของ Namco เหมือนกันเป๊ะเลยเกมนี้ผลิตโดย Bandai Namco นะครับ โอ้รีบไปเลย
ดิฉันเอง คริสตี้ ฉันพบข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับดาวเทียม ยังไม่มีเอเจนต์คนไหนออกปฏิบัติการเลยเหรอ
คิดกับโรเบิร์ตกำลังออกปฏิบัติการแล้ว
ฮะ คริสกับโรเบิร์ตงั้นเหรอ เฮ้ย
<laughs> แหมแหมแหมปรากฏว่าเรามีแขกรับเชิญ ดูเหมือนว่าฉันจะจับตัวเธอได้ทันเวลาพอดี แผนการลับก็จะมีวันไหลรั่ว อย่างน้อยก็ต้องขอสักหมัดก่อนละ
มาเพียงแค่นี้ แกไม่มีวันยึดครองโลกได้หรอก
หุบปากนะ เธอจะไม่มีวันรู้กับแผนการอัน perfect ของเรา ฆ่าเธอซะ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เออพระเอกมาไงล่ะ เตรียมพร้อมลุย ลุยเลยครับ ลุยกับคอมครับ <laughs> อีกตัวหนึ่งไม่ต้องสงสัยนะครับว่าเป็นใครครับ ชื่อน้องคอมนะครับ คอมพิวเตอร์เล่น <laughs> เล่นคนเดียวก็อย่างเงี้ยนะครับ ไม่รู้วิธีนะครับว่า emulator เล่นสองคนยังไง แต่ถ้าเกิดว่าเป็น arcade เนี่ย มันจะ มันจะเป็นสองจอนะครับ เท่าที่ผมเคยเห็นมา โห สุดยอดมาก ถือว่าเกมนี้ฮิตน่าดูครับ ในสมัยนั้น ภาคนี้สุดยอด เป็นที่น่าภาคภูมิใจ เป็นที่น่าประทับใจครับ มันสมจริงครับเห็นไหมครับ จะมีแบบตัวคอมมาอยู่มาช่วยเรา จะมองเห็นเป็นสองมุมลักษณะ อ๋อมัวแต่พูดนะ โอ้โห ระเบิดตูมตามครับอย่างกับสงครามโลก อืม เอาดีครับ เอาดีครับ โอ้เฟี้ยงระเบิด ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าภาคนี้ยาก ยากกว่าภาคหนึ่ง โอ้โห เกิดอะไรขึ้นอ่ะพวกเราโดนล้อมแล้ว โอ้โห มันเอากองทัพทหารมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย นี่ก็แบ่งทางกันนะครับ อีกคนนึงก็จะไปอีกฝั่งหนึ่งครับ เวลาเล่น สุดยอด เฮ้ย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 โอ้โห รถพ่วง เฮ้ย บอส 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 แหนขึ้นบอส นี่อะไรแต่จริงก็อย่าหนีสิ โอ้โห แบก อาร์ พี จี มาเลยเหรอ ฮะ ต่อกับเราสองคนเนี่ยนะ คอมอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ เฮ้ย คอมโอเคไหม โอ้ ฉันโอเค เราจะบุกไปต่อแล้วนะ โอ้ area หนึ่งเคลียร์ครับ ไม่ทันอะไรเคลียร์โคตรเร็วเลยครับ ยังเล่นแบบ Time Attack อยู่นะครับ นับเวลาถอยหลัง ยิงเพิ่มวินาที โอ้โห โอ้โห โยนผลไม้ อ๋อ วิตามินซีสูงครับ เอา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  slow motion ละ โอ้ เนี่ยครับ โทษของ simulator emulator นะครับ มันจะแบบว่ามีปัญหาเล็กน้อยครับ แต่ไม่เป็นไรครับ <laughs> เดี๋ยวก็หาย slow motion ต่อไป slow motion อ้าว หายแล้ว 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 อืม นี่เป็นไง เป็นไงล่ะ โอ้บอส บอส อยู่นั่น ตามมันไป ตามมันไป โอ้โห ทหารว้าไปจากไหนเยอะแยะ เอาดี เอาดี อืม โอ้โอ้โอ้โห ตัวสีแดงยังอันตรายเหมือนเดิมครับ ยิงนัดเดียวโดนเราเลย ฮะ โอ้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 ยิง โอ้ย <laughs> ยิงโดนเพื่อนก็ลบแต้มพันหนึ่งด้วยนะครับ สุดยอดครับ ภาคนี้ <laughs> มีอย่างนี้ด้วย อือหืออือหือ นี่เขาเรียกว่าปิดเมืองล่าโจรอีกแล้วนะครับ เออเอาไง action action อืมโอ้โหมาเยอะครับ นี่เขาเรียกว่าทหารกองกำลังครับ โอ้ อ๋อเริ่ม slow motion อีกแล้วครับ นี่ ไอ้ <laughs> บอสนี่ก็ติงตองครับโผล่ๆไม่ให้เขายิงแทนที่จะหลบดีๆ <laughs> เนี่ยเป็นไงคอมเห็นคอมอยู่ด้านหลังครับ ยอด ไปต่อไปต่อ ยิงบอลยิงบอล อย่ากับเล่นเคาน์เตอร์ครับ นี่เป็นไงเป็นไง หลบหลบเฮ้ยระเบิดโอ้โห เอาเอาเอามีดมามาต่อครับ ไม่ได้กินผมหรอกครับ เฮ้ยเจ้าปีนอืมปีนแล้วโอ้โห ของจริงนะหัวเละไปแล้วโอ้ slow motion อีกแล้วคว้าปืน ยูซี่ขึ้นมากวาดยิง slow motion อีกแล้วโอ้ยิงออกมาเป็นน็อตเป็นน็อตเลยหลบได้ slow motion หลบแบบ The Matrix อ้าวหายแล้ว เอาเลยโอ้โหโอ้โหเอา อาร์ พี จี อัดหน้าครับเล่นหนักครับภาคนี้เล่นหนัก เล่นหนักตั้งแต่เริ่มมาไม่กี่วินาทีครับ มันจะโอ้โห <laughs> จะระเบิดตูมตามมากเกินไปแล้ว อืม area สองครับ ต่อไปก็ area สามสู้กับบอสแน่นอนครับชัวร์ เจ้าปีนขึ้นไปฮึบ แล้วพ่อหนุ่มสองคนนั้นเป็นใครกัน แล้วนางนั่นไปอยู่ที่ไหนพวกเขานำเธอไปหาท่านดีออสแล้วครับเราต้องยึดพวกมันให้ได้ รับทราบแล้วครับ เฮ้ยมันจะขับเรือหนีแล้วต้องตามมันไป อย่าให้มันไป ยิงมันครับยิงมัน มันหนีไปแล้วตามมันไป โอ้โหสุดยอดครับ <laughs> โคตรเท่ ว่าแล้วต้องขับเรือตามโอ้โหโคตรมันอือหืออือหืออือหือ อ่ะไม่รู้แล้วยิงอะไรยิงมั่วแล้วครับท่านผู้ชมยิงมั่วแล้วครับ เพื่อนนี้ก็แบบโอ้ slow motion อีกแล้วเพื่อนนี้ก็แบบว่าขับแบบจงใจแบบจะให้เรายิงโดน <laughs> นั่นไงโดนเลยนะครับ ลบไปอีกพันแต้มโอ้ขับขับดีๆหน่อยสิเพื่อนน้องคอมที่น่ารัก อืม slow motion slow motion เฮ้ย อืมเอาเลยเอาเลยโอ้โหสุดยอดครับซิ่งครับซิ่งครับอืมโคตรมัน อืมป่วนเมืองครับนี่ประเทศอะไรไม่รู้นะครับ อืม location คล้ายๆอยู่แถวๆยุโรปนะครับ นี่ โอ้โหมีตัวดำน้ำมาด้วยหลายเว้ยหลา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 ยเว้ย เอ้ยเกาะเหรอก้อยเกาะเหรอเกาะอีกแล้ว ตามมันไปตามมันไปยิงสกัดมันไว้โอ้โห ผมรู้สึกเวียนหัวแล้วนะครับเร็วมากครับเร็วมาก โอ้สะใจว่ะโคตรสะใจเลย โอ้ย โดนซึ่งซึ่งหน้า เฮ้ยเรานำเรือมาแล้วนำเรือมาแล้ว นำเรือมาแล้วเอาเลยเอาเลยเอาเลย เห็นในฉากพรีวิวมีขับเรือครับไม่น่าเชื่อว่าจะลงมามันอย่างนี้ เฮ้ยบอสเหรอโอ้ย continue ก็ต่อสิครับ เสร็จไปอีกสิบบาทนะครับถ้าเป็น arcade อ่าเรือล่มเป็นไททานิกเลยกู เรียบร้อย stage หนึ่งเคลียร์วู้ ฉันรู้จักมันเจ้าบ้าสิ่งนี้มันคือดาวเทียมทางทหาร เจ้าพวกนั้นกำลังเคลื่อนย้ายมันไปทางรถไฟรีบไปกันเถอะพวกเราไม่มีเวลาแล้ว อืม Loading โอ้สุดยอดครับ ไม่น่าเชื่อครับ เขาเลยบอกว่า Time Crisis สองนี่เป็นเกม arcade มันต้นๆแถวต้นๆเลย พวกมันส่งคนมาขัดขวางพวกเรามันกำลังไปหานายแล้วตอนนี้เจ้าหน้าโง่จาโค มันทำงานพลาดได้ไงวะเฮ้ยเร็วเข้า Yes sir เออพระเอกขับรถซิ่งมาดีฟ ดูทางนู้นสิ โอ้ มันกำลังขนนิวเคลียร์ ลงรถไฟนะครับไปกันเถอะ เราก็ขับไปเลยลงอย่างนี้ พุ่งชนเลยครับ เป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะครับกระทิงแดง อืม อ่าต่อครับ มันครับมัน อืม ดูยากกว่าภาคหนึ่งมากเลยนะครับ เล่นหนักมากภาคนี้ ไม่รู้ว่าเล่นภาคสามภาคสี่ต่อไปนี่จะแบบว่า มากขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ เอ้ย อือหือ เอามีดจ้วงหน้าเราอีกแล้ว โอ้ย อือหือไอตัวตัวนี้พวกนี้เหมือนปล่อยฮาโดเคน ลูกไฟสีชมพูอือหือ เกือบโดนจ้วงหน้าอีกแล้ว โอ้โห มีเฟี้ยงมีดด้วย ลิ้มคิมฮวงอีกแล้วครับ ฤทธิ์สั้นมีดบิน <laughs> ฤทธิ์มีดสั้น เออ เข้าป่าครับ โอ้โห อาร์ พี จี ไหนวะ สถานีรถไฟยังไม่เห็นเลย เออ เอาดิ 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 เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่า อือหือ ใช้ machine gun Gatling เลยเหรอฮะ มา machine gun ได้ปืนครับ drop ปืนเหมือนเกมวีคอปเลย Danger โอ้โห ต้นไม้ล้ม โอ้โห bot bot โดนต้นไม้ทับครับ <laughs> โอ้โห ท่านผู้ชมเห็นไหมครับเมื่อกี้ อาร์ พี จี โดน bot เต็มๆครับ ไม่เป็นไรครับ แหม คนเหล็กแน่นอนแบบนี้ แข่งกันเวอร์สู้กับเซกานะครับเกมนี้ สู้กับพวก Virtua Cop กับ The House of the Dead นะ โอ้ยยิงไม่โดน ยิงไม่โดนครับ อยู่ไกล นี่บอทนี่เหมือนว่ามาก็เหมือนไม่มา คือมันยิงมึงยิงอะไรโดนบ้างไหมเนี่ยคุณบอท เห็นยิงแปะแปะแปะอะไรก็ไม่โดนอ่ะเราเก็บหมดนะครับ Action นี่ล่วงเลยครับล่วงเลยครับ ไปต่อครับ นี่โอ้โหไอตัวแดงอันตรายครับ ตัวแดงเจ้าประจำจ้วงหน้า โอ้เยี่ยม Area หนึ่งเคลียร์ ไปต่อเร็ว ขึ้นรถไฟขึ้นรถไฟจะขึ้นรถไฟ ไม่ใช่ละ โอ้โหปล่อยฮาโดเคนมาอีกแล้ว เฮ้ยมันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว เร็วรีบวิ่งไปโอ้โห โอ้วิ่งแล้วยัง slow motion ขัดอารมณ์จริงๆครับตอน slow motion เนี่ย โอ้ action slow motion เป็น The Matrix เลยครับ action อืม ยิงเลยครับยิงเลยครับ ยิงเลยครับ นี่ โอ้ย เมื่อไหร่จะหาย slow motion ตึ๊ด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  โอ้ โอ้โห เล่นโหดอีกแล้วนะครับ คิดว่าโดนเหรอไม่โดนหรอกก้มอยู่ ดูมันประจำตำแหน่งดิ อืมรถไฟคู่ขนานขบวนครับ โอ้ยโดนฮาโดเคน <laughs> เอ้ยตัวแดงอันตรายครับต้องเก็บตัวแดงก่อนเลยครับ ตึกตึกตึกโตะตึกตึกตึกโตะตึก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 โตะตึกตึกตึกโตะ อืม นี่ครับเพลงมันนะเพลง ภาคนี้เกมมัน เกมมันเพลงมันนะครับ กลายเป็นมันมันนะครับเอาบอทบอท บอทไปทำอะไรฝั่งหนูน่ะข้ามไปตอนไหนเนี่ย ฉันยังอยู่ขบวนนี้อยู่เลย อืม แล้วก็เข้าโหมด slow motion อีกแล้ว อืมโอ้ยตัวแดงอันตรายครับ อาการแหลกนี้ก็ดีนะครับทำให้เรา ยิงได้เร็วมากขึ้นครับ <laughs> รู้ตำแหน่งศัตรูได้เร็วครับศัตรูมาช้า ปีนขึ้นไป ยิงเหรอ เหมือนด่าน V-Cop ด่านสามเลยครับภาคสอง อยู่บนรถไฟ อืมโอ้โหโอ้โห โอ้โห ยิงโตบิโดมาอีกแล้วนะครับ แค่เราสองคนต้องขนาดนี้เลยเหรอฮะฮะ ฮะ ผมมาแค่สองคนเองครับ อืม เราต้องไปยึดเอาอุปกรณ์ดาวดาวเทียมนิวเคลียร์นะครับที่มันขนย้ายมา ยึดมาให้ได้ครับก่อนที่มันจะเอาไประเบิดครับ เรียบร้อย ปะไปเอาระเบิดนิวเคลียร์กลับกัน เฮ้ยฮอมา เอามาขโมยไปแล้ว โอ้มาเอาไปละ <laughs> ยอดเยี่ยมมากไอ้หนูแต่งานของลุงคือปกป้องดาวเทียมถึงเวลาที่พวกแกต้องกล่าวคำอำลากันละ อ๋อลุงลุงเออดีครับดี <laughs> ยิงบอทเข้าไปครับ เอาบอทเป็นตัวล่อครับตัวล่อเราก็ยิงมันอย่างนี้ครับแหมสบายครับสบายแหม เอาครับมันลุงเริ่มโมโหครับลุงเริ่มโมโหครับแหมโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรโอ้โห ซูเปอร์แมน แบกไปได้ไงนั่นน่ะ โอ้โห แบก ขีปนาวุธครับโอ้โหโอ้ยมันบุบหัวครับมันบุบหัวอันตรายครับ อืมบุบบุบโอ้ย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 อย่าอย่าอย่า เฮ้ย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 อย่า เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเนี่ยหลบได้หลบได้รู้ครับวนสองรอบ โอ้ slow motion อีกแล้ว กว่าจะกระโดดขึ้นไปได้ เออ อืมฮอมาอย่าต้อง slow motion เฮ้ยยิง slow motion ปล่อยฮาโดเคนด้วยครับอันตราย สกัดยิงมันไว้อยู่ไกลครับอยู่ไกลเล็งไม่ถูก โอ้มาใกล้มาใกล้เมื่อกี้อยู่ไกลพุ่งเข้ามาใกล้ แน่จริงลงมาจากฮอสิลุงมาต่อกันแบบเมื่อกี้ จะยิงให้ฮอคว่ำเลย เออ นี่กูโดนยิงไม่พอกูยังยิงฮอให้ตกอีกแล้วเนี่ยโคตรโง่เลยกู เป็นไงล่ะคุณลุงฮะ เฮ้ย เฮ้ยรถไฟตกแน่นอนเลยรีบวิ่งเร็วพวกเราเฮ้ย เฮ้ย skill พระเอกต้องรอดอยู่แล้วครับ ไม่เป็นไร ฆ่าพวกมันได้ไหม อ๋อ อ๋อ เนี่ยเราก็เรียกว่าความยุติธรรมอ่ะ โดฮอไปแล้วความยุติธรรมถูกต้องเสมอ <laughs> เนี่ยครับเขาเรียกว่า skill พระเอกครับ ตัวร้ายลุมเรียกว่าหมาหมู่ครับ คนดีลุมเรียกว่ารวมพลังครับ ความฝันของฉันกำลังจะเสร็จสมบูรณ์และโลกใบนี้ ก็จะเป็นของฉัน
โปรเจกต์ของคุณมันจะต้องถูกมอดไหม พวกเขากำลังจะมาที่นี่แล้ว
ฉันรู้ดีเกี่ยวกับพวกมัน รู้ไหมทำไมฉันถึงไว้ชีวิตเธอล่ะ เธอเดียสกำลังแย่ครับ พวกมันมาแล้วกันเหรอ ไวด็อกถึงเวลาแล้ว
Yes, sir.
เฮ้ยมันอยู่ที่นั่น อืม โอ้โอ้โอ้ฮอล่วงครับ โดดลงงี้เลย อืม skill พระเอกครับ ตูดไม่หัก อืม ระบุไปที่ฐานจรวดมาแล้วครับ อืม เมื่อกี้เจอไวด็อกนะครับ รู้สึกว่าจะโดนภาคภาคหนึ่งนี้จะโดนระเบิดระเบิดเถิดเทิงครับ แต่ก็ยังไม่ตายครับ เนื่องจากเป็น skill ตัวร้ายประจำหนังเรื่องนี้นะครับ ประจำเกมเรื่องนี้ พระเอกอมตะตัวร้ายอมตะไปด้วยนะ อืม โอ้ย เอาไง โอ้ย โดนสีแดงจ้วงหน้าอีกแล้ว จ้วงหน้าเหรอฮะ จ้วงหน้า โอ้โห อาร์ พี จี อัดหน้าเราอีกแล้วครับ เออ โอ้ โดนไปเต็มเต็มลูกเลยเมื่อกี้ เริ่มยากครับ หลังๆแล้ว โอ้ slow motion อีกแล้ว slow motion อีกแล้วเฮ้ย reload ไม่ติดด้วย อืม โอ้โหจ่าพนม จะมาต่อยหน้าครับ โอ้โหจ่าพนมอีกแล้วครับ เออ มีอย่างนี้ด้วยครับ ถือปืนอยู่จะเอาหมัดมาต่อยนะ โอ้โห ตัวสีแดงเข้ามาใกล้เลยฮะ อ่า บอท เห็นบอทยิงอย่างนี้ ยิงไม่โดนนะครับ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เวลาใกล้หมด
<laughs> กูยังไม่ตายโว้ย
โอ้ยมันมาอีกแล้ว เจอไวด็อกอีกแล้ว ฉันคิดถึงนายนะเพื่อน เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาสู้กันอีก แหม เพลงประกอบก็ยังเป็นเพลงแบบ ธีมแบบตอนสู้กับไวด็อกภาคหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าเป็น moment ในการสู้กับไวด็อกครับ อ่า รู้สึกว่าแขนนายจะเน่านะครับ จากการ จากการโดนระเบิดจากภาคหนึ่งครับ เปลี่ยนกลายเป็นปืนกลนะครับ นึกว่าเป็น Rockman เอ็กซ์ โฟร์ นะครับ เอออันนี้ก็ slow ครับ โอ้ <laughs> หัวเราะแบบ slow motion อืมครับ ยิงบอทเข้าไป ยิงบอทเข้าไปครับ ยิงบอทเข้าไปครับ เอาบอทเป็นตัวล่อครับ อ่าโอ้ย โดนฮาโดเคนอีกแล้ว อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะเพื่อน สุดยอดครับบอกตรงโคตรมันเลยครับ สะใจมาก เอามันมาแล้ว โอ้ยหลบได้ ไวด็อก เวลาป่านี้แล้วทำไมนายยังกำจัดพวกมันไม่ได้อีกถ้างั้นฉันจะกำจัดมันเอง โอ้โห แหมนักวิทยาศาสตร์ลงมาแบก อาร์ พี จี สู้กับเราเองเลยนะครับ ลงทุนเพื่อสิ่งประดิษฐ์ของตัวเองขนาดนี้นะครับ เนี่ยแหละครับเขาเรียกว่าอ่า หัวใจของนักวิทยาศาสตร์ที่ลงทุนให้กับงานทดลองแล้วก็งานวิจัยแล้วก็สิ่งประดิษฐ์ของตัวเองครับ ต้องลงทุน เอา อาร์ พี จี มายิงใส่เราเลยนะครับแบกด้วยตนเองครับ โอ้โห ไวด็อกอย่างไรเดอร์คิกได้อยู่นะครับ หัวเราะเหรอไวด็อก ฮะ เอากระดูกไหมไวด็อก โอ้โหปล่อยฮาโดเคนรัวๆครับ มันคืออะไรวะฮาโดเคนเนี่ยไม่เข้าใจ ยิงปืนแล้วออกมาเป็นลูกไฟงั้นได้ด้วยเหรอโอ้โหฮอครับฮอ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 ยิงฮอตก ยิงฮอตกสามลำ ในไม่กี่วิครับโดยใช้ปืนสั้นหนึ่งหนึ่งกระบอกครับสุดยอดครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่กูโดนเป็นครั้งที่สองแล้วนะเว้ย
ฮ่าฮ่าฮ่าวายด็อกเอ๋ยแพ้อีกแล้ว
วี เอส เอส อี พวกแกมันโง่
ใครกันแน่ที่โง่กดระเบิดใส่ตัวเองเนี่ย งงจริงๆ เฮ้ย แน่จริงอย่าจับผู้หญิงเป็นตัวประกันแซ่ โอ้โหไม่ปล่อยฮาโดเคนโอ้โห ยิงเพื่อนลบหนึ่งพันครับยิงผู้หญิงคนนี้ลบห้าพันครับ ค่าตัวสูงครับเขาเรียกว่าคนค่าตัวสูงครับ เนี่ยแหละครับเพิ่งมารู้ครับคนค่าตัวสูงเป็นยังไงเป็นอย่างนี้นี่เองครับ ยิงครั้งเดียวลบห้าพันแต้ม อยากจะร้องไห้โอ้ยอะไรเนี่ยโดนฮาโดเคนรัวๆเลยครับท่านผู้ชม นั่นครับปล่อยมาอีกแล้วปล่อยมาอีกแล้ว อาหารมันจะ กระหน่ำมากเกินไปแล้วโดนอีกแล้วครับท่านผู้ชม นั่นครับลบห้าพันอีกแล้ว เฮ้ย เล่นเครื่องงี้อีกแล้ว ภาคหนึ่งก็เล่นภาคนี้ก็เล่นชอบเล่นจริงๆเล่นเครื่องเนี่ย เอา ยิงห้าพันอีกแล้ว ปล่อยมันตายๆไปได้ไหมเนี่ยไอ้ผู้หญิงเนี่ย มาช่วยก็ไม่มา เปิดมาก็โดนจับ แล้วก็โดนเหวี่ยงอีก เอาเข้าไปโคตรถ่วงเลยครับ
ขอบคุณ
อืม ดีนะเป็นพระเอกเลยต้องช่วยไว้ ไม่งั้นปล่อยร่วงไปแล้วเนี่ย
ฉันโอเค รีบไปหยุดเดียสกับดาวเทียมระเบิดนิวเคลียร์เถอะ
วิ่งไปเลยครับ ฮะดูนั่นดาวเทียมมันอยู่ที่นั่น นี่ก็แค่ตัวต้นแบบเท่านั้น พวกเราพร้อมที่จะจุดระเบิดตัวของจริง เจ้าพวกแมลงสาบเหม็นเน่า ฉันจะไม่ประมาทพวกแกอีกต่อไปแล้ว ถึงแม้นี่จะไม่ใช่ดาวเทียมของจริง อย่างไรก็ตาม ฉันก็จะมอบความสนุกให้กับแกเอง พูดเหมือนเชอร์โดกาโร่ในภาคที่หนึ่งเลยนะครับ ฉันจะมอบความสนุกให้กับแกเอง <laughs> ได้สนุกแน่นอนครับ โอ้โห ดาวเทียมของปลอมยังมีเลเซอร์มหาปลัยอย่างนี้นะครับ ลำแสงโฟตอน เอื้อ โดนลำแสงโฟตอนเข้าไปครับ อันตรายมากครับ ปาดหน้าเลยครับเมื่อกี้ มันหลบอยู่หลังดาวเทียมครับ ฉลาดมาก ทำไงกับมันดีครับ ได้แต่หลบครับ ต้องเร็วครับ ต้องเร็ว มีสมาธิหน่อยครับ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย danger อ้าว ร่วงไปอันนึง ปืนกลร่วงไปสองอันครับ บอทสู้ครับ อ้าว slow motion อีกแล้ว ต้องยิงปืนกลให้ร่วงครับ เฮ้ย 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 อย่านะเพื่อน อย่าหมุน อย่าหมุนเลเซอร์เป็นอย่างนี้สิเพื่อน สามร้อยหกสิบองศาเลยเหรอ ใครจะหลบได้อะ อ้าว slow motion action พูด slow เลยครับ อืม โห โอ้โห ดูมันปล่อยโปตอร์ปิโดมานะครับ สุดยอด โด เอาเข้าไป อ้าว ร่วงหมดแล้ว ร่วงหมดแล้ว เหลือแค่เลเซอร์มหาปลัย อืม เอาให้ตายเถอะ ยอมตายเถอะนะ ศาสตราจารย์ งานคุณมันไม่รุ่งหรอก ทำต่อไปอ่ะ นะ ยอมแพ้เถอะ ตายแล้วทีดิ เอ้ย นับเก้าแปดแล้ว โอ้ พื้นพลัง อ้า บอยเจ กูยิ่งอนาถกว่าไวด็อกอีก ตายอนาถเลยกู โอ้ระเบิดตูมตามสำเร็จเลยครับจรวดขึ้นไม่ได้ เพราะศาสตราจารย์ล่วงไประเบิดเลยครับ ก็ขอเสียงตบมือให้กับเกม Time Crisis ภาคที่สองเลยครับ ก็จบไปด้วยดีนะครับกับ Time Crisis ภาคที่สองนะครับ ซึ่งรวดเร็วนะครับ โอ้อ๋อ วี เอส เอส อี ส่งฮอมาช่วยตอนสุดท้ายนะครับ แบบนี้ตลอดเลยนะครับ ก็ต้องขอประทานโทษจริงๆนะครับ กับท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับ ที่ติดตาม Time Crisis สอง นี้นะครับ โปรเจกต์นี้เลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะครับ เนื่องจากว่าผมนี่งานเยอะมากนะครับ ช่วงนี้ และด้วยจากเนื่องจากว่าความขี้เกียจในตัวผมด้วยนะครับ <laughs> ขี้เกียจแปลบทนะครับ แต่ก็จบไปด้วยดีครับ อาจจะมีภาคที่สามต่อก็เป็นได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็เม้นต์มาด้วยนะครับ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ โอเค จบไปด้วยดีกับกับบันไดเนมโคนะครับ ผู้สนับสนุนของเรา Congratulations ยินดีด้วยคุณผ่านแล้ว ความแม่นยำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดี เอ็น สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย